อันนี้ก็มี เอฟ ซี น่ารักน่ารักนะคะ เอฟ ซี ร้านผ้านะ ส่งแคบหมูมาให้กินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย นี่ อันนี้คือแบ่งกินไปแล้วนะ แต่ว่า เออ เอฟ ซี เขาไม่มีน้ำพริกหนุ่มมาให้เรานะคะ เอฟ ซี คนนี้ไม่มีน้ำพริกหนุ่มมาให้เรา แต่ว่าน้ำพริกหนุ่มของพี่พัดยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่นะคะ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้มาจากบ้านบูมน้อยนะคะ มาจากร้านบูมน้อยร้อยเอ็ดนะคะ เดี๋ยวแม่รีวิวให้น้องบ้าง ช่วยน้องรีวิว นี่ อันนี้จะเป็นหมูหยองลินดานะคะ ลินดาบายบูมน้อย หมูหยอง นี่นะคะ อุดหนุนได้ที่ร้านบูมน้อยร้อยเอ็ดนะคะ อันนี้รายละเอียดนะคะ รายละเอียดแล้วก็ราคานะคะ สอบถามได้ที่ร้านบูมน้อยนะคะ ที่บูมน้อยร้อยเอ็ดเลยนะคะ นี่ สดใหม่เลย นี่นะคะ พี่พัดแพร่ก็สั่ง สั่งมาที่บ้านนะคะ ในระหว่างที่เรากักตัว ส่งมาให้เรากินด้วย แล้วก็ให้แจกเพื่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะแบ่งถุงนะคะ แบ่งเป็นถุงๆ ให้พ่อเอาไป เอาไปแจกเพื่อนๆญาติๆนี่ก็มีหลายกระปุกนะคะ มีหมูหยองแล้วก็กุนเชียงนะ หมูหยองก็น่ากิน นี่ตอนนี้อยากกินแล้ว ลินดา หมูหยองน้องลินดา ชื่อลูกสาวคนเล็กนะคะ กุนเชียงเป็นกุนเชียงโอชา นี่นะคะ นี่ สูตรมันน้อยนะ เป็นสูตรมันน้อยนะคะ อย่างแซ่บเลย น้ำพริกมีเยอะแล้ว พี่พัดส่งน้ำพริกมาเยอะแล้วตอนนี้ มีหมูหยองแล้วก็กุนเชียงมา พ่อมีหมูหยองด้วยนะ
เราจะกินต้มหน่อไม้
พ่อจะกินต้มหน่อไม้ เดี๋ยวแม่ขอไปกินข้าวกับพ่อก่อนนะคะ ไปกินต้มหน่อไม้ก่อน เดี๋ยวพ่อจะกินไอ้ไอ้หน่อขาวหมด เดี๋ยวเอาหน่อเหลืองไว้ให้แม่กินมันขมนะคะ <laughs> พ่อขี้โกงนะ ขอไปกินข้าวก่อนค่ะ ฝาก เอฟ ซี เท่านี้ค่ะ เอาอะไรอ่ะ โอ้โห กินอย่างราชาเลยไหน ขอหมูหยองมากินด้วยอัน
ยุงก็เยอะครับ นี่
โอ้ไม่ใช่แมงวันนะ
ครับ
ยุงนะพ่อนะ
อืม
อันนี้อะไรอะพ่อ
อันนี้ลาบเป็ด
ลาเปะ
ลาบเป็ด
ลาเปะ
อันนี้ลาบ
พูดดีๆ อย่าไปล้อเลียน
อันนี้ลาบ
ลาบอะไร
วัว
สุกหรือเปล่านี่
ก้อยสุกครับ ยุง
สุกแล้วทำไมน้ำมันแดงอะพ่อ
เพราะว่าน้ำพริก
หรอ
ใส่พริกเยอะ
อันนี้ผ่านตู้เย็นมาแล้วเนาะ
ครับ
แล้วอันนี้คืออะไร
ต้มเครื่องใน
วัวเหรอ
วัว
อืม พ่อเปิดอันนี้หน่อย เปิดกระป๋องนี้หน่อย เปิดให้แน่ ให้ค่อยกินหน่อย เขาอยากกิน
เล็บตัดเล็บแล้ว
รออยู่ รออยู่ อย่ามอง
มันต้องใช้วิธีแบบหนึ่งเปิด
นั่นน่ะ นั่นน่ะ เหล็ก เหล็กเปิดน่ะ
ยุงก็เยอะนะ
อืม อืม
พัดลมมาพัดลมมา
ยุงเยอะดิ้ง กินข้าว เดี๋ยวลองกิน
ลมมา
โหแมงวันบินว่อนเลย มันได้กลิ่นไอ้ไอ้ลาบแน่เลย
ยุงครับ
ยุงเหรอ
ยุงเยอะ
อืม อร่อย
ที่นี้ข้าวเย็นมาลูก
อีตัวนี้มันแมงวันจริงนะพ่อ ไล่มันสิ จบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ กินข้าวก่อนเด้อ เดี๋ยวแย่งแมงวันไม่ทัน
ข้าวครับ